เพื่อนซาร่าเล่าสิ่งที่รู้มาเรื่องไมค์ กำลังเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองอยู่เรื่อยๆสำหรับกรณีของนักแสดงหนุ่มไมค์ พิรัชต์กับนางแบบสาวซาร่า ที่หลังจากนักแสดงหนุ่มยื่นคำร้องต่อศาลขอสิทธิ์ความเป็นพ่อของลูกชายแท้ๆน้องแม็กซ์เวลล์วัย 6 ขวบ เพราะไม่อยากเป็นพ่อที่จ่ายเพียงเงินเท่านั้น ทั้งยังเผยว่าไม่ได้เจอลูกมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว ซึ่งทางสาวซาร่าก็ขอคัดค้าน พร้อมยื่นข้อเรียกร้องอีก 6 ข้อ ล่าสุดก็มี Facebook Account หนึ่งที่อ้างตัวเป็นเพื่อนของซาร่า ได้ออกมาโพสต์ข้อความเชิงปกป้องเพื่อน พร้อมแซะฝ่ายชายว่าคนเราไม่ว่าง standby ตลอดนะ พอติดธุระก็หาว่ากีดกัน ปีหนึ่งมาเจอลูกนับวันได้ วันเกิดลูกเคยบอกว่าไม่ต้องจัดวันเกิดในวันเกิดหรอก จัดวันไหนก็ได้ลูกไม่รู้หรอก ที่ถ่ายใส่บาตรพระนี่กว่าจะอัญเชิญมาถ่ายให้ครบได้ลำบากแค่ไหนรู้ไหม ตอนมาเจอถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลงโซเชียลจบ ไม่มีตังค์ให้ลูกตัวเองยังใช้เดือนละ 15,000 แต่ปิดร้านจัดงานวันเกิดให้คุณผู้จัดการ ซื้อรถพอร์ชป้ายแดงให้คุณแม่ #คุณพ่อที่อบอุ่น #คุณพ่อคนดี ส่วนเรื่องดราม่าสนามบิน ดราม่าสไปเดอร์แมน ถ้าคนรู้ความจริงว่าจัดฉากทำเป็นกระบวนการจะเป็นยังไงนะ ทุกอย่างถูกเตรียมการมาหลายเดือนบอกเลยเรียกแค่นี้น้อยไป พูดลอยๆ ทัวร์อย่าลง จีนติดโควิดไปไม่ได้ ตอนนี้ดังในไทยสมใจแล้วนะ พ่อพลาสติก จากนั้นโพสต์ดังกล่าวก็มีชาวเน็ตแคปไปลงในทวิตเตอร์พร้อมบอกว่า คนรอบข้างซาร่าปากดีเหมือนกับที่ลุงกอล์ฟบอกไว้ไม่มีผิดเลยเนอะ โดยมีชาวเน็ตอีกเป็นจำนวนมาก เข้าไปคอมเมนต์ถล่มด่าเพื่อนซาร่าอย่างหนักเลยทีเดียว